ปีที่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ในสหัสวรรษที่ สามสิบเก้า Demon Prince แห่ง Slaanesh Chaos God แห่งความเงี่ยนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าลีเลสสเนตลัสได้เปิดศึกกับเผ่ามนุษย์ Imperial of Man กองกำลัง Chaos ที่นำโดย Demon Prince ลีเลสสเนตลัสบุกโจมตีดาวอาณานิคมมนุษย์ที่อยู่ใน Segment Obscurus พร้อมกันถึง สิบ ดวง ซึ่ง สิบ ดวงนี้คือดาวที่อยู่แถวแถว Eye of Terror นะครับแต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อจู่ๆมีกองทัพ Eldar สวมเกราะสีแดงขับ Eldar jetbike ออกมาเข้าปะทะกับกองกำลังเทพนรก Jetbike ของ Eldar มันก็คือมอเตอร์ไซค์อวกาศที่ใช้เทคโนโลยีต้านแรงโน้มถ่วงนั่นแหละครับยานยนต์สงครามของ Eldar จะใช้เทคโนโลยีต้านแรงโน้มถ่วงหมดเลยพวกรถถังรถเล็กรถใหญ่คือไม่มีล้อนะครับว่ากันว่าความเร็วของมันเวลาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดสายตาของมนุษย์ถึงกับมองไม่ทันเห็นแค่เส้นเบอร์เบอร์วิ่งไปวิ่งมาเท่านั้นซึ่ง Eldar นักขับ jetbike ที่ออกมาสู้กับกองกำลัง Chaos ที่นำโดย Demon Prince รีเลสสเนตลัสคือ Eldar จาก craftworld ไซฮันที่ลอยอยู่แถวๆนั้นนั่นแหละครับ Eldar มันไม่เกี่ยวกับศึกนี้ใช่ไหม Chaos บุกมาตีเผ่ามนุษย์แต่เมื่อเห็น demon จากมิติ Warp มาป้วนเปี้ยนแถมเป็น demon ของ Slaanesh อีก Eldar craftworld ไซฮันก็เลยทนไม่ได้และส่งพวกนักขับ jetbike ออกมาจัดการอย่างที่เห็นกองทัพ jetbike ทีมนี้มีชื่อว่า Wild Rider ครับและกลุ่มเอลซิง Wild Rider ก็ออกตระเวนล่า demon อยู่ประมาณ ห้า ปีจนในที่สุด Demon Prince แห่ง Slaanesh รีเลสเนลัสก็ถูกหนึ่งในเอลซิง Wild Rider คนหนึ่งที่ชื่อว่านูอาดูไฟฮาสกระโดดออกจาก jetbike แล้วก็ใช้หอกแทงกลางอากาศจนตายห่านในที่สุดและเมื่อส่ง demon ทั้งหมดกลับจุด save สำเร็จแก๊ง Eldar ซิ่ง Wild Rider แห่ง craftworld ไซฮันก็บุกไปตามดาวมนุษย์เพื่อตามเก็บ Chaos Cultist ที่เหลือจนหมดและในคลิปนี้คนรักแมวจะมาเล่าถึงไซฮันโคตรยานนักซิ่งแห่ง craftworld Eldar ในจักรวาล Warhammer สี่สิบ เค ให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับกด pause เพื่อสแกนหรือโอนตรงเพื่อสนับสนุนไม่ทันยังไงใต้ description มีขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ ตราประจำ craftworld ไซฮันจะเป็นรูปงูเขียวที่ขดตัวเป็นอักษรรูนงูคือสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่สามารถอาศัยอยู่ได้ทั้งในจักรวาลกายภาพและมิติ Warp ซึ่ง Eldar เขาเชื่อว่างูนี่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตและคำว่าไซในภาษาของ Eldar ก็แปลว่างูด้วยครับ craftworld ไซฮันคือ craftworld ลำแรกๆที่เดินทางออกจากจักรวรรดิ Eldar และมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเอลเกษตร Simulator เอ็กโซได คือวัฒนธรรมมันเกี่ยวพันกันครับ วัยรุ่น Eldar ของ craftworld ไซฮันเนี่ยมันจะมีพิธีบรรลุนิติภาวะ คือการจับงูในดาวของพวกเอ็กโซไดครับ ใครจับงูได้ก็จะถูกยอมรับว่าเอลคนนั้นเป็นผู้ใหญ่แล้ว ซึ่งสมาชิกเกือบทุกคนของ craftworld ไซฮันจะเป็นหนึ่งในทีมนักซิ่ง Wild Rider แม้แต่พวกสายพลังจิตเรียน Path of Seer ก็ยังขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกันทำให้เวลา craftworld ไซฮันจะทำสงคราม นักรบจากไซฮันแม่งจะมีแต่ Wild Rider และกองทัพก็ไม่ใช่เล็กๆด้วยนะ ทหารเป็นพันตัวนี่คือขี่มอเตอร์ไซค์กันหมดเลย แถม craftworld แห่งนี้ยังพัฒนา jetbike รุ่นพิเศษแบบฉบับของตัวเองอีกต่างหาก jetbike ธรรมดาขี่ได้แค่คนเดียวแบบมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ แต่ jetbike รุ่นพิเศษของ craftworld ไซฮันจะขี่ได้สองคน เป็น jetbike ที่ชื่อว่าไวเปอร์ ไวเปอร์มันคือ jetbike ขนาดใหญ่สามารถติดป้อมปืนได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น scatter laser หรือ Seer Blast ในภาษาของ Aeldari ซึ่ง scatter laser นี่มันคือปืนเลเซอร์หกลำกล้อง สามารถสั่งยิงได้ทีละลำกล้องเป็นกระสุนเส้นเล็ก หรือจะยิงทีเดียวพร้อมกันหกลำกล้องเป็นลำแสงขนาดใหญ่ก็ได้ ติด missile launcher ก็ได้ ติด rocket launcher ก็ได้ ติดได้แม้กระทั่ง Bite Lance โคตรปืนเลเซอร์ต่อต้านรถถัง แต่สี่ปืนนี่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ ติดทั้งหมดพร้อมกันไม่ได้ เทคโนโลยีเลเซอร์ของมนุษย์กับ Eldar มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ปืนเลเซอร์ของเผ่ามนุษย์อย่างพวก lasgun lascannon ปืนตระกูล las ต่างๆ อันนี้คนรักแมวไม่รู้ครับว่ามันทำงานยังไง รู้แต่เรื่องของแบตเตอรี่ชาร์จง่ายทนทานอังไฟเฉยๆแบตก็ขึ้น แต่ของ Eldar ลำแสงเลเซอร์มันจะเกิดจากการส่งพลังงานผ่านคริสตัลที่สร้างจากพลังจิต ในข้อมูลบรรยายไว้ว่าอาวุธเลเซอร์ของ Eldar มีความรุนแรงแม่นยำและมีระยะยิงที่มากกว่าเผ่ามนุษย์ แถมยังสามารถเจาะเกราะเบาทุกชนิดในจักรวาลได้อีกต่างหาก jetbike รุ่นไวเปอร์นี่จะมีคนบังคับสองคน คนหนึ่งขับ คนหนึ่งยืนแท่นปืน พูดง่ายๆ คือไอ้ไวเปอร์เนี่ยมันคือรถถังที่วิ่งเร็วขับซิกแซกได้เหมือนมอเตอร์ไซค์นั่นเองครับ ซึ่งกองทัพ Wild Rider ของ craftworld ไซฮันมันจะมีทั้ง jetbike ธรรมดาและไวเปอร์ผสมกัน นักรบซิ่งของ Eldar craftworld ไซฮันจัดว่าเป็นนักรบที่อันตราย ชื่นชอบการต่อสู้ด้วยความเร็ว ซิกแซกไปซิกแซกมา เหมือนงูที่เลื้อยหลอกล่อก่อนจะฉกเหยื่อจนตายห่าน แถม Eldar พวกนี้แม่งยังชอบกินเหล้าก่อนทำสงครามด้วยครับ เมาแล้วขับสามารถสร้างความชิบหายได้แค่ไหนก็ดู Wild Rider จาก craftworld ไซฮันเป็นตัวอย่างได้เลย และ craftworld แห่งนี้มันมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ craftworld ทั่วไปอย่างอะไรทอกหรือบินตัน พวกนี้สมาชิกทั้งลำคือพวกเดียวกันทั้งหมด แต่ไซฮันไม่ใช่ครับ สมาชิกในไซฮันจะแบ่งกลุ่มกัน เหมือนออกในกองทัพวาร์กที่มาด้วยกันก็จริง แต่คนละ clan อะไรแบบนี้ ซึ่งกลุ่มย่อยของ Eldar ไซฮันจะเรียกว่า Family ครับ แล้วก็มีบางครั้งที่ Family ของไซฮันจะปะทะกันเอง ซึ่งการต่อสู้ระหว่าง Family กับ Family ส่วนใหญ่จะเป็นการแข่งรถครับ ตายระหว่างแข่งก็มีแต่มีน้อย มีอยู่ครั้งหนึ่งครับไม่รู้ปีไหนแต่หลังจาก Primarch โรโบเต้กาลิมานฟื้นคืนชีพมาแล้วร่างทรงของ Yvraine ศาสดาแห่ง Ynnari กลุ่ม Eldar จอมขมังเวทผู้บูชาเทพแห่งความตาย Ynnead ได้เดินทางมาเผยแพร่ศาสนาที่ craftworld ไซฮันอันนี้คือหลังจากเป็นร่างทรงไปแล้วนะครับ Yvraine ไปถึงก็ไปใช้ห้องประชุมของไซฮันขึ้นพูดเป็น life coach เทพ Ynnead มันอย่างงู้นมันอย่างนี้แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับเพราะเอสดูเบลเวตผู้นำของ Cabal of the Black Heart ราชาของเอลวิตฐานดุคารีแม่งตั้งค่าหัว Yvraine เอาไว้ครับส่งผลให้นักรบ Incubus ของดุคารีตนหนึ่งที่ชื่อว่าคาซามาตามฆ่า Yvraine เพื่อเอาค่าหัว Incubus มันก็คล้ายๆกับ Aspect Warrior ประเภทหนึ่งของ Eldar craftworld นั่นแหละครับเกิดเป็นการต่อสู้ระหว่างนักล่าค่าหัวเอลวิตฐานดุคารีนำโดยนักรบ Incubus คาซาปะทะ Eldar craftworld ไซฮันนำโดยหัวหน้าสาวถ้ำ Jain Zar ร่วมมือกับ Eldar จอมขมังเวทนำโดยร่างทรงเทพ Ynnead Yvraine คาซาเกือบสังหาร Yvraine สำเร็จแต่ Jain Zar ก็สละชีวิตเพื่อช่วย Yvraine แล้วคาซาก็จากไป Yvraine ใช้พลังของเทพ Ynnead ฟื้นคืนชีพ Jain Zar แถม buff พลังให้ด้วยก่อนจะหายตัวเข้าไปใน Webway ส่วน Jain Zar ก็เดินทางไปที่ craftworld แห่งหนึ่งที่ชื่อว่าเซนดอสคาซาเมื่อรู้ว่าหัวหน้าสาวถ้ำยังไม่ตายก็ตามมาที่ craftworld เซนดอสและในที่สุดนักล่าค่าหัว Incubus แห่งดุคารีคาซาก็ถูก Phoenix Lord Jain Zar สังหาร มันมีสมาชิก Iron Warrior Chaos Space Marine ยศ Warpsmith ตนหนึ่งครับ เป็น Warpsmith ที่ชื่อว่า D-Walk ตำแหน่ง Warpsmith ของ Iron Warrior Chaos Space Marine มันก็คือ Tech Marine ฝั่งทรยศนั่นแหละครับ ซึ่งความพิเศษของ Warpsmith คือนอกจาก skill ซ่อมเครื่องจักรพวกนี้ยังสามารถสร้าง Demon Engine ได้ด้วย Demon Engine ก็คือเครื่องจักรสงครามปีศาจที่ไม่ต้องมีคนขับ แต่จะเรียกปีศาจมาเข้าสิงขับเคลื่อนด้วยพลังวิญญาณ มีมากมายหลายชนิดและหลายชิ้นจะผูกกับเทพองค์ใดองค์หนึ่ง พวกที่มีหน้าที่สร้าง Demon Engine หลักๆ ก็จะเป็นนักบวช cyberpunk นอกรีต Dark Mechanicus แต่ Demon Engine บางอัน Warpsmith ของ Iron Hand Chaos Space Marine ก็สร้างได้เหมือนกัน ซึ่งผลงานของพวก Warpsmith นี่ก็จะเป็น Merlerfin แรดจักรกลปีศาจสำหรับชนกับเกราะหนัก และตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ติดปืนใหญ่ที่ชื่อว่า Force Fin ซึ่งไอ้ดีวอล์กคนนี้เป็น Warpsmith ที่ย้ายออกจาก Iron Hand แล้วมาตั้ง warband ของตนเองภายใต้ชื่อ Forceborn ปีไหนไม่รู้นะครับ แต่อยู่ในยุคอินโดมิทัสนี่แหละ warband Forceborn Chaos Space Marine ของ Warpsmith D-Walk ได้เข้าร่วมกับ Black Legion Chaos Space Marine ของหัวหน้าเอสเกลอับดอนและเพื่อเอาใจท่าน War Master คนปัจจุบันดีวอล์กและพวกก็ได้บุกโจมตีดาวเอลเกษตรเอ็กโซไดดวงหนึ่ง ที่อยู่ใน Segment of คูรัสเป็นดาว Maiden World ดวงหนึ่งที่ชื่อว่าแคทซึ่งดีวอล์กและผองเพื่อนที่เข้ามาที่ดาวดวงนี้ ก็เพื่อสังหารและดึงวิญญาณของพวกเอลเกษตรเอ็กโซไดมาเติม Demon Engine ของตนเอง พวกเอลเกษตรก็โทรหา craftworld ไซฮันและคนที่มาช่วยเหลือก็คือ Autarch คนหนึ่งที่ชื่อว่าแกลิน ตำแหน่ง Autarch ก็คือผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่ง craftworld Eldar นั่นแหละครับ หัวหน้ามาริออนจากตอนที่แล้วก็ตำแหน่ง Autarch ของ craftworld บินตันเหมือนกัน และการปะทะกันครั้งนี้ก็เกิดเป็นหน้าปกกล่องโมเดลรวม Eldar กับ Chaos ที่ชื่อว่า Eldritch Omens นั่นเองครับ ซึ่งงาน art ตรงกล่องก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่าง Warpsmith ดีวอกแห่ง warband Forgeborn กับ Autarch แกรินแห่ง craftworld Saim-Hann นั่นเองครับ ใครอยากได้กล่องนี้ซื้อที่ไหนก็น่าจะรู้กันดีนะครับ ปัจจุบัน Eldar craftworld Saim-Hann ด้วยความเกลียดชังที่มีต่อเทพ Chaos โดยเฉพาะ Slaanesh ก็ทำให้ทุกครั้งที่เกิดสงครามใหญ่ระหว่าง Chaos กับเผ่าพันธุ์ไหนก็ช่างในจักรวาล Eldar craftworld Saim-Hann ก็พร้อมจะไปมั่วบ้านงาน ร่วมกระทืบฝั่ง Chaos อยู่เสมอ ล่าสุดก็เข้าร่วมสงคราม Ark of Omen ไอ้สมรภูมิที่ไพมาดไลออนเอลจอห์นสันตื่นขึ้นมาเป็นโหดหน้าเหี่ยวนั่นแหละครับ